นี่นะครับ วันนี้พาน้องพอมาดูปลา คุณแม่กำลังจะซื้อตั๋วอยู่ เดี๋ยวซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า ภายใน Sea Life Bangkok เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่วันนี้เรามาเย็นแล้ว ก็เลยไม่มีการแสดงโชว์ครับ แต่น้องพอก็อยากแค่มาเดินดูเฉยๆ ก็โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะ วันนี้เจนนี่พาเพื่อนๆมาที่ซีไรต์ค่ะ ตรงสยามพารากอนนะคะ ชั้น ใต้ดินสุดเลย ที่นี่ก็จะมี ปลาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูเยอะแยะมากมาย ที่นี่ไม่ได้มีแค่เฉพาะปลา แต่ยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมพ่อ
มีปลาเลย
ใช่ อันนี้คือปลาอะไรนี่คือปลาอะไร เขาบอกว่า Achilles Tank อ่ะ คือปลาอะไรอ่ะปลาขี้ตังเหรอขี้ตัง เป็ด
ตังเป็น
เหลืองโอ้ชื่อแปลกไปต่อเลยพอแล้วไม่รู้เจอแต่ปลาเจอแต่ปลาอย่างเดียวอุ้ยไม่ใช่เราเจอเฉลยแล้วเฉลยแล้ว
เหลือตัวตัวเดียว
ใช่ ปูแบบเนี้ย เราไปญี่ปุ่นเรากินนะ จริงนะพอจริงๆปูแบบเนี้ยคือไปญี่ปุ่นคือแบบว่าเป็นอาหารของคนญี่ปุ่นนะกุ้งมังกรเนี่ยวันนั้นนะที่ไปกินกันที่จันทบุรีอ่ะพี่สไปซ์สั่งกุ้งอะไรนะเขาอยากกินกุ้งใช่ปะ เหมือนเนี่ยกุ้งมังกรนะตัวจริงๆแต่เขาหนวดยาวไหมพอตัวจริงหนวดยาวมากอันนี้น่าจะเป็นไซส์ที่แบบว่ากลางๆเนาะยังไม่ใหญ่สุด
เดี๋ยวนี้มันก็ยาวเลยนะ
มันก็ยาวนะใช่แต่ว่ามันน่าจะยังไม่ใช่ที่สุดนะ
ไม่คือ
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยมันหายใจอยู่ตรงเนี้ย
ปลาหมึก
ฮะ
มันคือ
ปลาหมึก
coconut octopus
ก็คือปลาหมึกที่เป็นเหมือนมะพร้าวเหรอ
ปลาหมึก
มันเหมือนมะพร้าวไหมพอดูดิมันหายใจตรงเนี้ยมีรูหายใจอ่ะแงบแงบ
เหมือนปากมากกว่า
เหมือนอะไรเพราะว่าเหมือนอะไร
มันมีหนึ่งตาและมีปากตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นปากใช่ไหมทางนี้โม่มากเลยอ่ะ
ตัวลี่ตัวเหมือนตัวลี่เลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหมือนดอลลี่มาก
ตัวเดียวที่เหมือนตัวลี่
ทำไมตัวนี้แบบไม่รู้ปลาอะไรเนาะแต่สีมันสวยมากเลยอ่ะ
ตัวลี่ตัวลี่
ดอลลี่ดอลลี่ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้นีโม่ไอ้เจ้านีโม่
ใช่มีนีโม่ด้วย
นั่นน่ะนั่นนะ
อันนี้ปลิงทะเลปะ
เป็นทะเล
ปากกาเหรอ
ฮะ
ปากกาทะเลเหรอ
ปลิงทะเล
มาตรงนี้ก็มีออยอีกก็ไม่รู้
ลองเข้าไปข้างในนะคะน้องพอพาเพื่อนๆไปข้างในสิคะว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง ปลานี้เป็นปลาพยาบาลปลาพยาบาลนี่คือเป็นปลาอะไรอ่ะ
กินปรสิต
เป็นปลาอ๋อเป็นปลาที่คอยกินปรสิตปรสิตก็คือแบบคอยกัดกินแล้วทำลายตัวแบบพวกสัตว์เนาะ
และมีอีก
ตัวเขาเล็กมากเลยนะ แต่เขาคงเป็นเล็กเล็กจะจิ๋ว
มี อีกแล้วมีอย่างนี้
ปลาสลิดเหลือง
ปลาสลิดเหลือง
ปลาพยาบาลตัวสีฟ้า
อ๋ออันนี้คือปลาพยาบาลโอ้แม่นึกว่าปลาแตงไงนั่นนะ แตงไทยแตงอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไม่ใช่
อะไร
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ม้าทะเลเหรอทะเลม้า
ใช่เหรอ
ปลาม้า
ไม่ใช่นะมันไม่น่าจะใช่นะ
เฮ้ยมีอีกอ่ะ
เขาเรียกว่ากุ้งนะเขาเรียกว่ากุ้งพยาบาล
ไม่มี แม่ทำมีอีกแล้วทำมีอีกอ่ะ
นั่นตัวนี้แปลกอะตัวนี้ไม่รู้อะตัวนี้คืออะไรอะ
เฮ้ยมีลิงกาทำด้วย
เขาตกแต่งเห็นไหม
แม่เรามีปลาโค เต่าเหรอ
เขาบอกปลาไหลอะปลาไหลหมาป่าไหนอะปลาไหลหมาป่า นี่อะนี่เนี่ยยาวๆน่าจะเป็นปลาไหลหมาป่านะแต่น่าตัวนั้นอะดิไอตัวนั้นน่ากลัวมากเลยอะ
ไม่เลย
ปลาสับปะรด
น่าเป็นตัวนั้นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ปลาสับปะรดอีกแบบนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยสวยมากเลยอะปลาผีเสื้อพีระมิดอะอยู่ร่วมกับปลานิโม่นะ อยู่ร่วมกันอะ
ถ้าขวกันสามแม่สามคน
ใช่พ่อแม่ลูกเนาะ
ไม่มีปลาตัวนี้
อันไหนอะ
เอ้า
นิโม่นิโม่เหมือนกัน
ชัดๆก็ปูชัดๆเลยตกลงไปตาย
สวยอะสวยอะ
โอ้ทำไมตัวนั้นได้หาทางออก
อ๋อเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยมาช่องนี้นะ แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วนะตอนนี้เขาปิดแล้วรู้ป่ะช่องนี้คืออะไร พอช่องนี้คืออะไรช่องนี้คือเมื่อก่อนอ่ะเขา คือให้เราลงไปข้างในนะ
ปลาฉลาม
ใช่ให้เราลงไปเขาจะมีชูชีพให้แล้วว่าเรือลำหนึ่งเขาก็จะมีจำกัดว่าขึ้นได้กี่คนว่าเมื่อก่อนอันนี้คือเราเคยมาก่อนมีโควิดนะ แล้วคือเขาก็จะให้อาหารปลาฉลามเนาะ
แล้วทำไมเข้าไม่ได้วะ
ก็ปิดแล้วปิดแล้วเพราะ อลังมากเพราะต้องลงบันไดข้างล่างนะ
เอามาก
ลงไปดูข้างล่างสวยกว่า
พอลงไปดูข้างล่างลูกลงไปดูข้างล่างอะไรอะอะไรอะ
มันตายเลยเป็นจากชิ้นเลย
อันนี้คือรู้ป่ะเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาข้าวเม่าน้ำลึกนะ
ยังมีอีกมีอะไรที่สวยๆให้โชว์ดู
เดี๋ยวก่อนเลยดูอันนี้ก่อนอันนี้คือปลาข้าวเม่านะปลาข้าวเม่าสวยมาก
เราไม่ว่า เอาไปอย่างอื่น
โอ้
มันกระจกมันแตกได้หรอ
ไม่ได้อย่าทำนะอย่าทำเดี๋ยวหล่นไป เดินเบาๆพอมาดิพอ มา พอมาดิพอฉลามอยู่นี่
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อันนี้ lionfish นะพอ
ไปมา
ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าดู lionfish อยู่
อ้าวนี่ถือเอาไว้
อยากเข้าไปห้องนั้นใหม่แล้วบอกแล้วให้พอพูดถึงความรู้สึกในนั้นอะพอเข้ามาในห้องนั้นใหม่ได้ไหมพอแล้วพอพูดถึงความรู้สึกในนั้นก่อน ให้พอพูดก่อนว่าพอรู้สึกไง
มันเมา
มันเมาแล้วอะไรอีก
เพราะว่ามัน
กลัว
แปลกอะแม่ที่มันเหมือนกับแป๊ะเลยอะ
เขาบอกว่าห้องนี้แบบว่ามันเขาคิดว่าเดี๋ยวมันจะตกลงไปอ่ะเหมือนจากที่สูงลงหนูข้างล่างแล้วข้างล่างเขาเห็นปลาฉลามนี่ไงอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
แม่ดูเปพาแล้ว
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
เทพไปแล้วแม่
เหมือนลายเสื้อผ้าเลยอ่ะ
แล้วแม่คะพยาบาลพาพยาบาลอยู่นี่อยู่เดิม
เนาะ เขาคอยมาดูแลมั้ง
แม่ดูโศกฆาตกรรม
ไม่เขาลาบเขาลาบ
อันนี้คือตัวโปรดหนูแม่
เฮ้ยมันยืนสั่นอ่ะ มันยืนสั่นนะมันยืนสั่นอ่ะ
แม่มาทำไมมาอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มันว่าน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ
เอาคอขึ้นมาปกปากด้วย นะอันนี้ตัวโปรดหนูอ่ะ ตัวโปรดหนูเลยตัวเนี้ย
หรอทำไมชอบเพนกวินอ่ะอยากรู้อ่ะ
น่ารัก
น่ารักเหมือนอะไรอ่ะ
นั่นแหละหนูความภาพเป็นได้เลย แม่ดูนี่แหละชิดเลยแม่
ฮะ
นี่แหละชิด นีโม่
สวยจังเลยอ่ะ
แล้วก็ปลาเฮปลาแล้วปลาของแม่
ไอ้นั่นไงปลานั่นไงที่เราสงสัยมันคือปลาอะไรอ่ะ
ไหน
มันคือปลาอะไรอ่ะปลาไหลพอรู้แล้วที่มันขึ้นมาเยอะมันคือปลาไหลสวน
อะไรอ่ะ
มันคือปลาไหลพอ มันคือปลาสวนที่เราสงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะ
ปลาไหลสวน
ที่เราสงสัยมันคือเฮ้ยแต่มันมีหลายสีนะ
แล้ว นะที่ คนนั้นผู้หญิงที่มันถือเอาไว้นี่แหละที่เป็นสีเหลืองนะโถที่ใส่ก้อนแล้วมันหัวอะไรอ่ะ
พอมันขยายได้
พอขยายได้พอ แว่นขยาย มีปลาเปลา
แม่เอามือถือมาหน่อย ได้ได้อยู่ขยายมีคนมาขึ้น นะแม่
ให้พ่อถ่ายอย่างเดียวแล้วลูก
เขาขอกล้องหาหน่อย
พอป๊าป๊าถ่ายดูลูก
มันดูไม่ชัดอ่ะเนี่ยแม่ดูมันชัดไหมอ่ะ ไม่ชัดไหม โอเคไม่เอาแล้ว
นี่ไงพ่อที่พ่อบอกแม่แม่ทะเลเนี่ย
เนี่ยดูหอยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
น่ากลัวเหมือนปู
ไม่ใช่นี่อะไร เหมือนใบไม้เลย
มันละ
เฮ้ยพ่อนี่ไม่ใช่ปลาอะไรอ่ะ ข้างในยังมีอีกเยอะเลยเนาะ
มาดูเล็กอันแม็กอยู่ตัวอย่างแม่
ไหนไหน
มาเอาหนูไป
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันท้องหรือเปล่าอ่ะ
น้ำอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยดูใกล้ๆดิมันมีลูกในท้องวะ
น่าจะใช่นะ
อ๋อตัวใหญ่มากเลยลูก
มันมีปลากดไหมอ่ะ ปลาดุกไหนอ่ะ
ปลาดุกยังไม่รู้เลย
แม่มาดูนี่ไหน ไหน
นี่ ท่าเดียวกันเลย นี่มาดูแม่ดิ
ตัวเสือเหรอ
ไม่รู้ตัวหุ่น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 
มีบันไดขึ้นไปเหรอ ดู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 ใหญ่มากอะแม่
ไหนคะ ไหนปะการังอ๋อแต่มันดูแห้งๆนะพอเนาะทำไมดูแห้งๆเลยอ่ะ
แม่ดู
ดูไรดูไร สวยจังเลยอ่ะ
หมู่บ้าน หมู่บ้าน
โอ้โห สวยนะเนี่ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
มีกำแพงเลยอ่ะแม่ แล้วมีบันไดด้วยแม่ VIP ดูรอบๆดูสวยไหมอ่ะ มีปลาเยอะไหมอ่ะ
เออ
อันเนี้ย
ปลาไม่จืดลูก
เออเออเออ พอพอพอ พอ
เรือ
สวยดีเนาะ
ดูพี่เก่งดูตรงนี้
ปลาจระเข้นู่นไง
โอ้
ปลาจระเข้ลูกเป็นตัวเสือโคร่ง จมูกยาวๆอะลูก
น่าอร่อย
อืม
เนี่ยมือก็ใหญ่ด้วย เปียก
โอ้หอยทาก
แต่ถ้ามันกินแตงกวา
เออ
อะไร ดู
อ่า
อะไรอ่ะ
ใหญ่นะเนี่ย เขาเล็กตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อยู่
ไม่มีอะไรเป็นประตู โอ้พอต่อไปนี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะเยอะมากเลยพอดูด้วยพอดูด้วย
มาดู
นาคตัวนาค
อยู่โน่นอยู่โน่น
ตัวนาคกลิ่นมันจะแรงนะพอ มันไปนอนนู่น บนนู่นเลย นู่นเลยพอ
โอ้โหตัวใหญ่เหรอ
ไม่ใช่นี่มันแคร่ มันเลียกันอยู่
โอ้น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะมันเลียกันด้วยมันรักกันเนาะ
ว่าอีกัวน่า
เหลือสองตัวเองเหรอ
ไม่ใช่อีกัวน่าตัวนาคทำไมเหลือสองตัวเองอ่ะ
ไม่เท่านั้นอ่ะ
มีด้วยเหรอ
สงสัยมันมีหรือเปล่า
ไหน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  ไหนอ่ะ ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ ไหนอ่ะพอตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่กว่าพ่ออีกนะ พอตัวใหญ่กว่าพ่ออีกอ่ะ
ปลาตรงนี้
อืม ว้าว
ก็มีกบด้วยเนี่ยแหละ ไม่ถึงคู่ข้าวสาลี
แล้วเขามีตาด้วยนะคะ
แม่ดู
ตาของเขาค่ะเขาก็จะมีห้าตานะคะ
แม่ดู อันนี้ดีอ่ะแม่ดู มีกระจก
แบบนี้ได้เลยนะ ลงในน้ำได้เลยนะคะแต่ว่าหยิบเขาขึ้นมาไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาต้องหายใจในน้ำค่ะ แต่ว่านี่หนูหยิบขึ้นมาได้นี่เป็นเปลือกไข่ฉลามเพราะว่าไม่มีตัวอ่อนแล้วค่ะฉลามออกไปแล้ว
เปลือกไข่ฉลามนะที่น้องพลอยจับอยู่
ไข่ของฉลามกบค่ะฉลามไข่ตรงนู้นด้านนี้อันนี้ก็หยิบไม่ได้ครับอันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ่า
อันนี้ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เป็นหนามที่เขาหลุดออกมาหนูหยิบขึ้นมาได้ใช่ค่ะเป็นที่เขาสลัดหนามออกมาค่ะแต่ว่าเขางอกใหม่ได้นะคะ
อืม
เป็นเมี่ยนทะเลค่ะเมี่ยนดินสอค่ะเมี่ยนหนาม
อันนั้นหอย ปลาดาวนะครับ น้องพอเข้าไปอยู่ใต้น้ำนะครับ
เขาชอบมากเขาชอบตรงนี้มากเหมือนเป็นอุโมงค์ที่แบบว่าเด็กแบบว่า มันเหมือนแบบเขาเรียกอวกาศอะอวกาศที่แบบว่า เปรียบเสมือนอวกาศแต่ไม่ใช่อวกาศเนาะแต่มันจะอยู่ใต้น้ำ เหมือนเขาอยู่แบบว่าใกล้ชิดกับเหมือนคนดำน้ำเลยอะใกล้ชิดกับสัตว์
โอ้ปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลย
ขี่ธรรมดาแต่มันขึ้นไปแบบเนี้ย
มันเฉียง
อ๋อมันเฉียงมันเฉียงโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บมากไหม
พะเหลาไว้อ่ะ
ปลาฉลามดาบเปล่าปากดาบอะไรงั้นเปล่า
ใหญ่มากอ่ะ ฮะ
โอ้เราเข้ามาในส่วนของอุโมงค์น้ำนะครับ โอ้ปลานอนหลับ
อะไรเนี่ย มันไม่ขยับเลยเหรอ
มันนอนอยู่ไงเนี่ย โอ้ตู้ปลาใหญ่ครับ ตู้ปลานะคนนั่งดูกันเยอะมากตู้ปลาใหญ่ปลาสวย ค่อยๆเคลื่อนย้าย มีโดมหิมะด้วยพอไปเล่นหิมะข้างในแล้ว ของจริงเปล่า อ๋อฟองสบู่
โอ้ เป็นหัวบน
เต่าครับเดี๋ยวนี้มีเต่าตัวเบ้อเร่อเลย เต่าทะเล นี่
เฮ้ยมีหลายตัวเลยค่ะ
อะไรอ่ะ ว้ายฉลาม แล้วปลาอะไรอ่ะที่อยู่ข้างบนฉลาม
วันนี้ครับเรามาดูนกเพนกวินครับ น่ารัก ดูนกเพนกวินจริงๆกันครับ
มันเป็นคนเหรอเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้เราไม่เห็นเพนกวินจริงเหรอ
เพนกวินกำลังเดินมา
แต่ว่าตรงนั้นมันดูแบบว่าไม่สะอาดเท่าตรงนี้นะตรงนี้มันดูแบบว่า ดูดิดูมันทักทายฮัลโหล
ทำไมตรงนั้นมีสีส้มเลยอ่ะ
สวยเขาทาให้มันดูแบบว่าเป็นสีที่แบบว่า
เนี่ยเพนกวินลงตูม มาต้อนรับเลยเห็นไหมมาต้อนรับพอเลย
ค่ะลงมาทักทายเนาะตอนแรกอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้โห เต้นให้ดูด้วยเต้นโชว์ให้ดูด้วย
โชว์อ่ะพอจะมาโชว์
ไปไหน
ใส่ตูดด้วย
ไม่ไปด้วยคน
ใส่ตูดอ่ะตลกนะ พอไปลองดูแล้วนะ ไปลองดู
โอ้โห
เพนกวินตอนเด็กๆอ่ะ เพนกวินตอนเด็กๆอ่ะ
เฮ้ยมันเหรอนี่ ยังไม่โตเท่าไหร่เลย
แบบเด็ก
แบบนี้เหรอ
ลูกเนี้ย
โอ้ยอย่างเงี้ยน่ารักนะอย่างเงี้ยน่ารักจะตายอ่ะ
แต่แบบตอนเด็กๆน่ารักกว่าเนาะ
เหรอคะทำไม
เพนกวินมาโชว์ให้น้องพอดูถึงที่เลย
โอ้โห ยักษ์สอง
แม่เจนนี่กำลังซื้อรูปอยู่นะครับ รูปที่ถ่ายตั้งแต่แรกตอนก่อนเข้ามา อยู่ราคา 440 บาทครับ เป็นไฟล์อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเอาไปโหลดปริ้น
ไฟล์ปริ้นออกมาก็มีนะ ก็จะมีหลายเรทราคามาก
ไปครับ วันนี้เราซื้อรูปเสร็จแล้ว อันแบบ เราซื้อแบบเป็นสแกนเอง แล้วก็เอาไฟล์รูปไปอัดเองที่บ้านนะครับ จะถูกหน่อย เพราะถ้าซื้อเป็นรูปแล้วก็อยู่ประมาณ600
ไม่รูปจะได้แค่3ช็อตเองนะ แต่ว่า background ของเราอาจจะได้ทุกอันเนี่ย
นี่นะครับทริป การมาดู Sea Life Bangkok ก็จบลงด้วยการ ช้อปปิ้งของนะครับ น้องพอได้ซื้อตุ๊กตามาตัวหนึ่งประทับใจมาก แล้วเดี๋ยวว่ายังไงให้คุณแม่เจนนี่พาเที่ยวใหม่นะครับ อันนี้เราออกมาด้านหน้าแล้วในส่วนของ ที่จะกลับบ้านนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณแม่เจนนี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณแม่เจนนี่จะได้มีเงินพาทุกๆท่านไปเที่ยวกันต่อครับผมขอบคุณมากเลย